เอาละครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเค คุณผู้ชมครับเอ่อปืนที่ผมถืออยู่นั้นคือ ptr 32 นะครับนะ หรือร่างโคลนของปืน จี สาม ของสายช่างนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าใครเคยเล่นซีซั่นแรกๆ ก็น่าจะเข้าใจว่าปืนนี้เนี่ยเอ่อจะบอกยังไงดีอะมันค่อนข้างที่จะแต่งยากนะครับนะ ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาแต่งแบบไหนนะ แต่ตอนซีซั่นแรกที่ผมปลดล็อกกระบอกนี้ได้เนี่ย มันแต่งยากมากครับ ที่จะทำให้มันนิ่งจัดๆเลยนะคุณผู้ชม แล้ว stat ที่ได้มันก็ไม่ได้โอเคถึงขนาดนั้นนะครับนะ แต่ถามว่าความแรงของมันเออเป็นพี่ใหญ่ของในสาย Assault เลยครับนะคุณผู้ชมนะไม่รวมกับปืน Assault ของสายช่างนะ เอาแค่เป็นสายเอ่อคลาส Assault นะครับนะคุณผู้ชม โอเค แล้วก็ตัวละครวันนี้ที่ผมจะเลือกใช้ก็คือ Hackclaw นะครับนะคุณผู้ชม ปืนกระบอกนี้สาย Recon สามารถใช้ได้แล้วนะครับนะตั้งแต่อัปเดตมาแล้วครับนะโอเคไปเราไปดูกันว่าปืนกระบอกนี้ผมแต่งอะไรไปบ้างครับ let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับนี่เป็นไงคุณผู้ชม สวยงามมากนะครับนะอ่าต้องบอกว่า Muzzle เนี่ยผมไม่ได้ใช้ Sandstorm แล้วครับนะ เพราะว่าผมลองใช้แล้วเนี่ย เหมือนกับว่ามันไม่ตอบโจทย์เลยครับ เหมือนตัวปืน anti กับ muzzle ตัวนี้นะ ไม่รู้เป็นไรครับ ผมก็เลยกลับมาใช้เอ่อ Blazon นะครับนะคุณผู้ชมก็คือตัวนี้เองครับอ่ามันสามารถที่จะทำให้เป้าเนี่ยไม่ดิ่งลงด้านล่างนะคุณผู้ชม เออ เอาว่ะ นิ่งมากๆครับ แล้วก็ foregrip ครับ เป็นตัวนี้เลยครับคุณผู้ชม resonance นะครับนะคุณผู้ชมอ่ามันจะควบคุมระยะการจับปืน เหมือนกับว่าเวลาเราเล็งยิงเนี่ย มันจะทำให้เป้าน่ะไม่ส่ายขึ้นไปด้านบนนะครับ โอ้เป็นอะไรที่เท่มากผมบอกเลย ส่วน magazine ครับ จริงๆ อยากจะใส่ สี่สิบ นัดนะคุณผู้ชม แต่ stat หายไปเยอะมากครับ สามสิบ นัดก็พอครับ เพราะปืนมันแรงอยู่แล้วนะ rear grip ครับอ่าปกติเท่าที่ผมเคยเห็นคนเขาใช้มาเนี่ย เขาจะใช้ตัวอ่าเป็น rear grip ของ จี สาม นะครับคุณผู้ชม แต่ผมรู้สึกไม่ค่อยชอบครับนะ อันนี้ดีกว่าครับ บวกเยอะดีครับนะ ส่วนพันท้ายครับก็เป็น ยู อาร์ Spec Ops เหมือนปืนเอ่อ เอ เค เอ็ม เลยนะครับนะคุณผู้ชม กล้องก็เป็นอินฟราเรดจับความร้อนครับนะ แล้วก็บวกด้วยเลเซอร์นะครับ หนึ่งอันครับนะ เอาไปยก scope ใกล้ๆระยะประชิดครับ เพราะว่า ตัวปืนของเขาเนี่ยจะบอกว่าลั่นช้ามากครับ fire rate เขา ห้าร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม เองนะครับคุณผู้ชมนะ แต่กระสุนที่พุ่งไวหลังจากที่ calibrate ไปแล้วเนี่ย เจ็ดร้อยเจ็ด เลยคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากครับ ส่วน calibrate ก็เหมือนเดิมเลยครับ ทางด้าน barrel เนี่ยก็ด้านล่างเต็ม สิบ เช่นเดิมนะครับ ส่วนด้ามจับ Extra Control กับการเคลื่อนที่ระหว่างเล็งยิงนะคุณผู้ชม ด้ามจับหลังครับอ่า Extra Control เหมือนเดิมเลยครับนะ แล้วก็ความเสถียรในการเคลื่อนที่ยิงด้วยนะครับ ด้ามจับ ก็ control กับความเสถียรในการเล็งยิงเหมือนเดิมครับ ส่วนกล้องก็ลดสุดเลยครับนะ จะได้ให้เป้านิ่งขึ้นครับ ไม่ต้องซูมใกล้มากนะคุณผู้ชม จะบอกว่าถ้าใครได้ปืนนี้มาอาจจะต้องใส่ฐานขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะเวลาถ้าเราไม่ใส่ฐานในเวลาเล็งเนี่ยจะติดเป้าตรงนี้นะคุณผู้ชม มันบังตาผมเหลือเกินครับ แล้วแต่คนถนัดนะ เออ นี่เลยครับ โค้ดปืนประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมนะ ptr 32 นะครับ โค้ดปืนแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปให้นะครับ นี่เป็นไงคุณผู้ชม อย่างสวยครับนะ บวกกับ charm แฮกคอครับ แล้วตัวละครก็แฮกคอเหมือนกันนะ เออ เข้าจัดครับ เอาว่ะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูระยะไกลสุดได้โดนไหม เอ้ย เอาสิครับคุณผู้ชม อย่างแจ๋วครับนะ เล็งข้างล่ะ เฮ้ย เล็งข้างก็ได้อยู่นะ เออ ใช้ได้ครับ โอเค เอาว่ะ ไป เราไปดูกันว่าในสนามนั้น ปืนพี่ใหญ่สุดในสาย Assault เนี่ย จะรอดหรือจะร่วงครับ Let's go เลย โอเค คุณผู้ชมครับ ด่าน Trench Line ตอนกลางคืนครับ โอ้โห เอาว่ะ และติดอินฟราเรดจับความร้อนมาด้วยนะครับ นะ เหมาะเลยครับ โอเค แต่ต้องปิดเลเซอร์ก่อน เพราะว่าศัตรูเห็นแน่ๆครับ แบบนี้ ยิงเข้าไปดิครับ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป โอ้โห เก็บไปสองยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเค มีอีกไหม ปล่อยสัญญาณรบกวนไปก่อน โอ้โห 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 เยอะเลย เยอะเลย วางเกิดไปก่อน เอาว่ะ อยู่ใน อยู่ในเต็มเลย ผมว่าอยู่ในเต็มเลย นี่ล่ะ ใส่เข้าไปดิ ใส่เข้าไป สัญชาตญาณล้วนๆ โอ้โห เอาสิครับ ไม่เห็นเลเซอร์หรอก ผมบังอยู่ ผมบังอยู่ ไม่เห็นเลเซอร์หรอก ผมบังอยู่ เรียบร้อยครับ เสร็จไปอีกแล้ว โอ้โห ลั่นช้า ลั่นช้าแต่แรงครับ ลั่นช้าแต่แรงครับคุณผู้ชม เอวแทบหัก เอวแทบหักนี่ครับ โอเค หมอบก่อน ทีนี้ กดเกมบอยก่อน เออ เอาสิครับ อยู่ไหนวะ โอ้โห เซนลากไปถึงตรงนู้นเลย ปล่อยสัญญาณรบกวน ดึงพึ่งออกก่อน มองไม่เห็นเลย นี่ไง โอ้โหเพื่อนบังไอ้เวมจะกระโดดผ่านหน้าทำไมวะ <laughs> โอ้โหขอบคุณมากหมอ
Appreciate it.
เอาวะ เปลี่ยนมุมละเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมก่อน อุ้ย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  แทบตาย เดี๋ยวนะเพื่อนขอโทษทียังช่วยไม่ได้อะมันยังไม่ปลอดภัย โอ้โหโอเคจับมือว่ะ นี่ล่ะเอาดิโอ้โหตายเหอะโดนด้านข้างอีกแล้ว เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อนเอาดิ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 หนีหนีก่อน โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพึ่งออกก่อน <laughs> จะตายเวเนย วางเกิด โอ้โหมืดไปหมดมืดเลยครับ โอ้โหและไอ้นี่ก็จ้องจะยิงแต่เรานะรู้สึก เดี๋ยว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  <laughs> โอ้โหมั่วเมี่ยไปหมดเลยครับตอนนี้วิ่งเลย เอาวะ ไปจุด บี หนึ่งก่อน จุด บี หนึ่งก่อน ข้างบนอยู่เยอะนะนั่นน่ะ เอาดอยไปก่อนเอาดอยไปก่อนเออ เฮ้ยอะไรเพื่อนอะไรเพื่อนอะไร โอ้โหเอาว่ะระยะประชิดตัวแบบนี้คงยกกล้องสโคปอินฟราเรดหลักคงไม่ไหวครับ ต้องใช้เลเซอร์แบบนี้แหละคุณผู้ชมดีที่สุด นี่ล่ะนี่โอ้โหพลาด พลาดจัดจัด จังหวะนี้ หมอมาให้ระเบิดไปก่อน เฮ้ยหมอ
I'm injured!
<laughs> หมออย่ากลัวดิเออ
Uh, I need aid!
โอ้โห สุดยอด
Thought I was a goner.
นี่ล่ะ โอ้โห เค สี่สามเจ็ด ครับ จังหวะนี้ไม่ไหวว่ะ
Checking!
เปิดแมป โอ้โหอยู่นั้นเต็มเลย เข้าไปแลกเข้าไปแลก วิ่งตามไป วิ่งนำทางไปเพื่อน อ้าวโดนเฉยเลย <laughs> โดนเฉยเออ เฮ้ยอะไรโอ้โหหงายท้องไปได้ไงวะเพื่อนเพื่อนแอบตุ๋ยอีกแล้ว ตกใจเลยว่ะภาพมันไวจัดนะครับ นี่ล่ะนี่ล่ะโอ้โหเพื่อนเอาไปกินอีกแล้วเหรอ ข้างบนอยู่บนอยู่บน บน โดนปะล่ะโดนปะล่ะโอ้โหโดนด้านข้าง ไม่โดนด้านหน้าโดนด้านข้างว่ะ อุ้ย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  เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงดูก่อนอยู่ตรงไหนกันบ้าง ไม่มีเลยแถวนี้
Enemy located!
เอาเจอแล้วเหรอ อยู่ข้างหลังเหรอ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เองเหรอเพื่อน อยู่ตรงนี้เองเหรอ เรียบร้อยครับ ไปต่อ ไปต่อบินไปไหนเฮ้ยบินไวเกิน พูดไม่ออกเลยจังหวะนี้ แอบในมุมมืด จังหวะไหนมันมืดมันก็มืดจริงๆนะคุณผู้ชมนะด่านเนี้ย เจอครับ เจอตัว เจอตัว วิ่ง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  ปึ๊บหลบก่อน มีปะ ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเหรอ เอาวะ เป้าไม่นิ่งเลย ไปไหนกันหมดแล้ว โดนนะเว้ยเฮ้ยโดนนะเว้ยเฮ้ยอยู่เฉยๆอ่ะ โห ถ้ากระสุนลั่นไวกว่านี้นะมันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรเจ๋งอ่ะปืนเนี้ย เรียบร้อยดิครับแปดสิบเก้าเมตร วิ่งมาอีกแล้วเหรอวิ่งมาอีกแล้วเหรอเพื่อนวิ่งมาอีกแล้วเหรอ วางเกิดตรงนี้เลย วางเกิดมาตรงนี้แหละ มุมดีนี่หว่าแบบนี้โอเค กดเกมบอยก่อนดูซิมีกี่ตัว โอ้โหมีแต่ควันว่ะหมอบก่อนแล้วกันเออเขาบอกว่ามีควันครับนะเราต้องหมอบครับอยู่ใต้ควันครับจะได้ไม่สำลัก นี่ปล่อยโดนออกไป เฮ้ยเอาเอา วิ่งมาทำไมตรงนี้ตามตามตามดิครับเออเร็วดีนัก มีอีกปะหมดแล้วเหรอ ยึดแล้วครับโอ้โหยึดอย่างไวคุณผู้ชม โคตรสุดเลยว่ะทีม ไปครับลุย โอ้ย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  เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครวิ่งผ่านหน้าเรา <laughs> ใช่ศัตรูวะวิ่งผ่านหน้าเมื่อกี้เออ แล้วใครเข้าใจวิ่งนะวิ่งอยู่ในพุ่มไม้นะแล้วมองยากซะด้วยสิด่านนี้ โอ้โหโอ้โห หงายท้องตึงกันหมดเลยโดนดิครับ ปล่อยโดนไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะครับเฮ้ยเรียบร้อย วิ่งก่อน อะไรล่ะครับผมโดนดิอ้าวชิบหายรถถังเอาไปกินแล้ว <laughs> โอ้โห เพื่อนลาดไม่พอเอารถถังมาลาดอีกเวรจริงเลย มองไม่เห็นเลยว่ะ มองไม่เห็นเลย มองตรงไหนก็เจอรถถังว่ะ มองไหนก็เจอรถถังว่ะเฮ้ย กดเกมบอยก่อนอยู่ไหนบ้างวะเนี่ยอยู่นี่เหรอ จริงปะเนี่ย อุ้ย โอ้โหยิงกันกระจุยกระจายเลยว่ะยิงกันกระจุยกระจายเลยครับผม ทำอะไรอะเพื่อนทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรอะ <laughs> ไม่จำเป็นต้องอินฟราเรดเสมอไปก็ได้นะครับผมเฮ้ยใครวิ่งผ่านวะเฮ้ยเพื่อนไม่เห็นจริงดิ โอ้โหแล้วเราก็ยิงอะไรของเรา <laughs> วางเกิดให้เพื่อนก่อน โอเค ลุยต่อ เฮ้ยเปิดไฟทำไมแสบตา โอเคไม่มีใครตรงนี้ ข้างบนมีปะวะ นี่เนี่ยเอาโดรนไปก่อนเอาโดรนไปนำทางก่อน โดนปะ เออโดนไปตัวหนึ่งแต่ไม่รู้อยู่ไหนวะ แน่หมอบเหรอ <laughs> ไม่ใช่หมอบดิคาน โอเค ตรงนี้มีใครมาไหม ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง เปลี่ยนจุดกันเลยดีกว่าจะรอดไหมวะเนี่ย โอ้โหระบงระเบิดเยอะแยะหมด ฟึบ กระโจนกระโจนกระโจนโจรทยานกระโจนโจรทยานร้อย มีดบิน โอ้โหไม่ทัน โอ้โหกะว่าจะพุ่งไปปามีดบินใส่ไปซะหน่อย เรียบร้อยเรียบร้อย
Copy. Vehicle drop to designated location.
มีปะมีปะ เฮ้ยอะไรวิ่งมาทำไมเพื่อนวิ่งมาทำไมเพื่อนวิ่งหนีครับผมวิ่งหนีครับผม <laughs> รักชีวิตครับผม เสียชีวิตไว้ก่อน วางเกิดมาตรงนี้แหละ ปล่อยโดนก่อกวนไป ไม่เจอศัตรูเหรอตรงนั้นไม่มีเลยเหรอไม่แวบเลยเหรอ เออแวบหน่อยดิ ปุ๊บ หมอบก่อน โอ้โหอะไรเป็นอะไรบ้างวะเนี่ย ไปยังไงวะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรล่ะครับ โอ้ วิ่งเลย โอเค ต้องรอดต้องรอดจังหวะนี้จังหวะนี้ต้องรอดต้องรอดครับผม เดี๋ยวครับ โอเค เปิดแมป อยู่ข้างในสามเลยเหรอ อะไรวิ่งมาทำไมซีซัววิ่งเหรอเพื่อน ปล่อยโดนก่อกวน เห็นนะนั่นน่ะผมเห็นนะโอ้โห มันออกมาเหลื่อมๆเองว่ะ
Enemy located!
ไม่ออกมาเต็มตัวหน่อยหนึ่งก็ได้นะออกมาเต็มตัวหน่อยหนึ่งก็ได้นะเพื่อน หลังขาดดิครับ โหเอาวะ เดี๋ยวนะ จุดเกิดอีกห้าสิบวิเองอะ ยังวางไม่ได้เลยตอนนี้ เอาดิเอาดิครับ เอาดิครับเข้าหัว เข้าหัวป่ะไม่เข้าดีกว่า อุ้ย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  เอาดิเอาดิหมอบก่อนเลยหมอบก่อนเลย เพิ่มเลือดก่อนเร็วเร็วเร็ว เรียบร้อยดิครับ ปล่อยโดน สิบห้าวิวางจุดเกิดได้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น แป๊บนึงคุณผู้ชม <laughs> อยู่กันเยอะเลย อยู่กันเยอะเลยเดี๋ยวก่อนดิให้ผมวางจุดเกิดก่อนเออ จะทันไหมเนี่ย เออเอาวางไปครับหนี ไอ้เพื่อนมาเกิดเลยโอ้โห ได้ปะวะ หรือว่ามันทำลายไปแล้ว ได้ปะ ได้ปะวะ เอ้ยเอาไม่ได้นี่หว่าโดนทำลายแต่นี่วางแทน <laughs> มีคนมาวางไอ้เขียวแทน
Decoding the signal.
ชิบหายแล้ว โอ้ เดี๋ยวมากดเกมบอยตอนเขากำลังลั่นปืนกันด้วยนะ บางทีลงมาเกิดก็แปลกๆนะคุณผู้ชมบอกตรงครับ เออ วางมาข้างในแหละ ยอมครับจังหวะนี้ วางจุดเกิดข้างในให้เพื่อนเออเกิดมาเกิดมาเกิดมาเอออย่างนั้นอย่างนั้นเพื่อนอย่างนั้น โอ้โหรถถัง นี่แน่ยิงเหลือเกินรำคาญจริงๆกะจะไม่ให้เกิดกันบ้างเลยไงนี่เอาไป อยู่ไหนเอ่ย วิ่งเลยครับ ยึดเลยยึดเลยเฮ้ยจุดนี้หนึ่งจุดนี้หนึ่งโดนยึดคืน เดี๋ยวนะ โอ้โห อ่ะช่วยเพื่อนหน่อย
Can't go down here.
สักคนครับคุณผู้ชมนะเอาแต้มเอาแต้ม เฮ้ยใครมายิงตุ๋ยหลังอีกวะ นี่ไง นี่ไงโดนดิโดนดิ มีดบินมีดบินไม่โดนว่ะ โอ้โห นี่มันปาระเบิดมาใส่เราตอนไหนวะ <laughs> มองไม่ทันเลยอยู่ไหนกันเอ่ย ยึดเลยยึดเลยยึดเลย ปล่อยไปครับ หวังเกิด เฮ้ยเพื่อน โอ้โห เอ้ยจากไหนกะ โอ้โหจากด้านข้าง ไม่ยิงกันเลยเหรอ ผมจะนอนตรงนี้ครับให้เขามาช่วย <laughs> ไม่อยากเกิดใหม่ละ โอ้ใครทิ้งวะเนี่ย ไม่โดนเลยเหรอ โอ้สงสัยต้องเกิดใหม่ละคุณผู้ชม เอาว่ะด่านนี้สงสัยจะยาวนานครับคุณผู้ชมนะ ไปไหนไปไหนไปไหน โดนนะฝากไว้ฝากฝากกระสุนไว้ที่หลังก่อน อุ้ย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 จำเลยครับจำแหลกกระโจนลงไป โอ้โหมึงยังไม่เว้น ยังไม่เว้นอีกเลย วางเกิดอีกที โอเคตรงนี้ไม่มีใครครับ
What's our next move?
โดนดิโดนดิโดนดิงงสิครับงงสิครับใครยิง <laughs> เนี่ยน่ะหัวอยู่นั่นน่ะ ไปดีกว่า ด้านหลังเลยอุ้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 ย จริงๆเรา เอ่อตอนเราแพนกล้องว่ามีศัตรูอยู่ด้านด้านข้างหรือเปล่านะคุณผู้ชม บางทีไม่มีนะครับนะแต่จู่ๆมันโผล่มาครับไม่รู้มันมาจากไหนครับคุณผู้ชม มันมาตอนที่เราไม่รู้หรือโปรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เออ
Decoding enemy signals!
เปิดแมป อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งเพื่อน ตรงนี้ไม่มีใคร โอ้โดนอะไร โดนสายฟ้าโอ้โหลูกซองอีก เวเนยเหมือนรู้ว่าจะขึ้นมา มันดักรอเลยครับ โอ้โหอยากจะระเบิดรถถังเหลือเกินแต่มันทำไม่ได้ครับ มันไม่มีระเบิดอะไรแบบนั้น มีใครอยู่ไหมเอ่ย เล่นอะไรกันเล่นอะไรกันเพื่อนบนพื้นไม่เล่นเหรอฮะเล่นบนรถถัง <laughs> ขึ้นไปนอนบนรถถังให้เป็นเป้านิ่งเออแปลกดีครับ
Face the music!
เอาวะ ข้างบนมีปะ ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง โอ้โหไม่ทันว่ะ ปืนเราลั่นช้าเกิน
Detected!
Strategic beacon ready to deploy.
นี่แน่
Roger that. Artillery barrage incoming.
อยู่ล่างแปลงล่างดีกว่า ฟึบ โอ้โหเรียบร้อยเลยไม่น่าลงมาเลย
Neutralize objective
เรียบร้อยดีครับยิงมันในควันเนี่ยเฮ้ยระเบิด โอ้โหเวเนยวางเกิด วางไว้เออ ปล่อยโดนลงไป
Guided missiles launched.
Enemy signals!
เดี๋ยว อุ้ย ใครทิ้งวะ เออ เฮ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โห วิ่งมากดลูกซองแล้วมันฆ่าเราด้วยลูกซองไปห้าครั้งแล้วว่ะไอ้มาชาวคนเนี้ย <laughs> จะโหดเกิน วางเกิดเลย อยู่ไหนเอ่ย กระสุนมาเป็นฝูงเลยคุณผู้ชมใครทิ้งอีกแล้ว เออเพื่อนทิ้งเพื่อนทิ้งเรายังทิ้งไม่ได้เลยคะแนนยังไม่ถึงเลยคุณผู้ชมอยากจะทิ้งเหมือนกันครับ เข้าในดีกว่าวะ นี่แน่ อยู่กันเยอะแยะ ยิงกูเฉย
We've neutralized objective Echo.
ตรงนี้ไม่มีใครเลย โอ้โหรถถัง มองไหนก็เจอรถถัง
Artillery barrage ready.
เรียบร้อยแล้วสินะ แผนที่อีกแล้ว
Strategic beacon ready to deploy.
เอออย่างนั้นเพื่อน อย่างนี้ก็ชนะใสดิครับ ชนะใส เอาว่ะเอ้ยอย่างนั้น
All objectives Outstanding job, operator.
โอ้โห ถามว่าปืนนี้สะใจไหมก็เสียงปืนสะใจดีนะคุณผู้ชมแต่มันลั่นช้ามากครับนะบางทีมันเสียเปรียบนะครับ เอาว่ะ เราอาจจะไม่ได้ติดเป็น best squad นะครับแต่เราก็เป็นหนึ่งในตองอูที่ช่วยเขาสังหารทีมศัตรูนะครับนะคุณผู้ชมไงเท่ไหม kill ไปกี่ตัวครับเฮ้ยสี่สิบเจ็ดตัวเลยเหรอโอ้โหและเต็มทุกช่องเลยครับนะค่าเหรียญเราทางซ้ายสุดจัดประหลัดบอกเลย นี่ยืนเท่เลยครับเอาว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมผ่านพ้นกันไปนะครับนะสำหรับเอ่อ ptr 32 นะครับนะปืนที่ต้องบอกว่าแรงที่สุดในเอ่อคลาส Assault เลยนะครับนะ จริงๆก็ถ้าไม่รวมปืนของสายช่างหรือ แอร์ สิบสองเนี่ยอันนั้นคือแรงกว่านะครับนะแต่มันคนละสายกันไงนะปืนตัวตัวปืนเป็นสาย Assault เหมือนกันนะครับนะแต่คนละคลาสกันนะครับนะโอเคเอ่อจริงๆก็ความแรงผมถือว่าแรงเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับปืนกระบอกนี้ครับแต่เราปืนเรามันลั่นช้าเกินไปนะครับนะเวลาปืนเรามันลั่นช้าเนี่ยบางทีมันอาจจะเสียเปรียบของอ่าศัตรูนะครับศัตรูปืนยิงไวกว่าเนี่ยเราตายก่อนเลยครับนะไม่ทันได้กินครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องยิงเอ่อระยะกลางๆแล้วก็เอ่อหาที่ซุ่มดีๆหน่อยนะครับนะประมาณนั้นเลยครับโอเคคุณผู้ชมครับงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ